สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2025 นะครับ อาทิตย์นี้ฟุตบอลไทยลีก 1 นะครับ มีแข่งอยู่ 4 คู่นะครับ มีแข่งอยู่ 4 คู่ เนื่องจากต้องหลีกทางให้กับทีม ACL ถ้วย ACL ต่างๆ นานานะครับ 4 ทีมประกอบด้วย Bangkok United เมืองทองยูไนเต็ด การท่าเรือ FC แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ 4 ลำดับแรกนะครับ ที่ต้อง kick off กันในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ ดังนั้นการแข่งขันจึงมีอยู่ 4 คู่ ไล่ตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันจันทร์เลยครับ เรามาดูคู่แรกนะครับ วันเสาร์ที่ 15 นะครับ 18.00 หนองบัวพิชยะ FC ทีมอันดับที่ 14 ของตารางนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมา FC ทีมอันดับที่ 10 ของตารางนะครับ สุโขทัย FC นะครับ ทีมอันดับที่ 9 ของตารางนะครับ จะลงฟาดแข่งมันคู่ที่ 2 ของอาทิตย์นี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 15 นะ 18 นาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับที่ 15 ของตาราง คู่ที่ 3 นะครับ 19 นาฬิกาวันเสาร์เช่นกันนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับ จะเปิด บ้านต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี FC นะครับ ทีมอันดับที่ 8 ของตารางนะครับ ก็อุทัยธานีนี่กำลังมาแรงนะครับ ส่วนเชียงรายเนี่ยก็อยู่ทรงนี้แหละฮะในฤดูกาลนี้พอเข้าใจได้ครับ เพราะว่าประสบปัญหาเยอะแยะไปหมดเลย เชียงราย สำหรับฤดูกาลนี้ก็ค่อยว่า ขยับขยายกันใน ฤดูกาลหน้านะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ระยอง FC นะครับทีมอันดับที่ 13 ของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ทีมอันดับที่ 11 ของตารางวันจันทร์ที่ 17 นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับเชียร์ลำพูนนะครับ เพื่อที่จะให้ขึ้น อยู่ใน top 10 สักทีหนึ่งนะครับผม แอดมินก็ ว่าตามตรงเติบโตมาจากที่ลำพูนนะเริ่มต้นชีวิตที่ลำพูนนี่แหละฮะ เป็นเมือง พุทธศาสนานะครับวัฒนธรรมสุดยอดมากครับที่ลำพูนเนี่ย ผูกพันกับที่นี่ครับ เรียนจบก็มา ประจำการอยู่ที่นี่นะแอดมินอยู่จนลูกชายโตนะครับได้ย้าย ไปเชียงใหม่แล้วก็ย้ายมาที่ปทุมธานีเนี่ยฮะ ก็ ไปเชียร์นะครับเชียร์บอลนะครับโดยเฉพาะแฟนๆลำพูนนะครับ ก็ นัดนี้เดินทางไกลนิดนึงนะครับ มาที่ระยอง FC นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนนะครับในสไลด์ที่ 2 นะครับ สไลด์ที่ 2 นี่ก็จะ cover ด้วยดนตรีเอาไว้ 1 นาทีก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีประการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเท่ากับนัดสุดสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ บุรีรัมย์นะครับมีอยู่ 51 แต้ม แบงคอกยูไนเต็ด 44 แต้ม เมืองทอง แล้วก็การท่าเรือนี่อันดับ 3 อันดับ 4 นะครับ ตามลำดับ เมืองทอง 35 แต้ม การท่าเรือ 33 แต้ม BG ปทุม 33 แต้มนะครับเนี่ยนี่คือ หัวตารางนะครับ ส่วนท้ายตารางก็ ยังเป็นหนองบัวพิชยะ นครปฐมยูไนเต็ด แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ไปสามารถติดตามรับชมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามรับชมฟุตบอลไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ จะถูกโหลดในคืนวันที่ 13 นะครับเวลาเที่ยงคืนนะขึ้นต่อวันที่ 13 นะครับ ติดยังไงก็ ติดตามรับชมรับเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ